เสียงปรบมือดังๆให้กับการแสดงจากสถาบัน Enjoy Studio
สุดยอดแห่งความน่ารัก
ถ่ายรูปก่อนถ่ายรูปก่อน
หรือเซลฟี่หรือเซลฟี่ก็ได้ โอเค อ่ะ มา มา มา
กราบสวัสดีนะครับกราบสวัสดีชาวพี่น้องปากน้ำโพนะครับ พี่น้องนครสวรรค์นะครับ รวมถึงนะครับ พี่น้องจากต่างจังหวัดทุกท่านนะครับ ค่ำคืนนี้นะครับ เป็นค่ำคืนที่ 6 แล้วนะครับ ของงานเทศกาลตรุษจีนปากน้ำโพนะครับ ท่านที่มาเที่ยวแล้วนะครับ เดินผ่านไปผ่านมานะครับ อย่าลืมนะครับ มาไหว้ขอพรนะครับ สิ่งศักดิ์สิทธิ์นะครับอากงอาม่านะครับ องค์เจ้าพ่อเจ้าแม่ปากน้ำโพนะครับ ศาลนี้นะครับเป็นศาลใต้นะครับ เป็นศาลขององค์เจ้าพ่อเจ้าแม่เทพรักษ์นะครับ มีองค์เทพเจ้านะครับ ที่มาประดิษฐานมากมายนะครับ เช่นองค์เจ้าพ่อกวนอูนะครับ เจ้าพ่อสามตาเจ้าแม่สมหวังนะครับ พี่น้อง108นะครับ ท่านใดนะครับ ที่ยังไม่ได้กราบไหว้ขอพรสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะครับกราบไหว้ องค์เจ้าพ่อเจ้าแม่นะครับเรียนเชิญนะครับ เรามีธูปเทียนนะครับ ไว้คอยบริการท่านนะครับ แล้วแต่กำลังศรัทธาท่านนะครับ
ไปกินไอติมไป
ครอบครัวสุขเจริญ มีจิตศรัทธากราบไหว้เจ้าพ่อเจ้าแม่
กินก็สั่ง
จะร่วมทำบุญเป็นจำนวนเงิน100 บาท ขอให้มีสุขภาพพลานามัยแข็งแรงและอยู่เย็นเป็นสุขนะครับ
ท่านใดนะครับที่เกิดปีชงนะครับ อยากจะแก้ชงนะครับ ปีนี้นะครับมีปีชงด้วยกันทั้งหมด
สั่งไว้ก่อนเถอะ
วันนี้ซื้อเครื่องดื่มโคโคต้าสไปร์นะครับ เล่นเกมลุ้นรับของที่ระลึกจากโค้กฟรีนะฮะ
ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีนะคะสำหรับคุณลูกค้าทุกท่านเลยนะคะวันนี้เจอกันนะกับดิฉันตัวแทนจากบูธกิจกรรมเครื่องดื่ม
เป็นอีกหนึ่งวันนะครับในเทศกาล ตรุษจีน ปากน้ำโพปีที่ 108 นะครับ
เย็นๆที่หนึ่งเรื่องสู้ร้อนสู้เด็ดอย่างนั้นเองค่ะและในวันนี้นะคะก็เรียกได้ว่านะกับสำหรับทางด้านบูธกิจกรรมของเรานะเราก็มีในส่วนของโปรโมชั่นนะคะเยอะแยะมากมายเลย
เราเปิดจำหน่ายแล้วกับเครื่องดื่มแก้วละ 30บาทขนาดปกติ 22 ฟองนะครับก็ไป เล่นเกมกับโค้กฟรีนะครับ
แล้วก็รวมไปถึงกับในรอบนี้นะคะกับรอบการประชาสัมพันธ์นะคะ วันนี้บอกได้เลยว่า 15 นาทีนี้สำหรับคุณลูกค้าท่านไหนนะคะที่เข้าไปในบูธกิจกรรมของเราตอนนี้ซึ่ง
ออกแบบทรงคิ้วนะฮะหรืออยากจะเขียนคิ้วตามหลักศาสตร์โงเฮงนะครับผมเรียนเชิญได้เลยนะฮะ
สวยสุดใน4วันนี้นะฮะ โอเคนะครับกิจกรรมต่อไป
น้องหนึ่งยังไงว่ามาพี่นั่งแล้ว
เอาแบบง่ายๆเลยแล้วกันไม่ต้องแข่งขันอะไรทั้งนั้น
เรียนเชิญเลยนะครับใคร
จ้ะ
เชื่อว่าทุกคนนะครับ
อยากจะ
เป็นสายถ่ายรูปอยู่แล้วสายแชะสายโชว์อยู่แล้ว
จ้ะ จ้ะ จ้ะ
ใครคิดว่าตัวเองมีรูปในโทรศัพท์เยอะที่สุดมารับหมอนไปเลยครับนี่
เปิด นะลูกในโทรศัพท์ใจเย็นๆนะในคลังภาพในคลังภาพใครมีภาพเท่าไหร่
มาโชว์กันนะครับใครมีเยอะที่สุด
เท่าไหร่ลูก ฮะ
11,000
11,000 อ้าวนี่เมื่อวาน70,000ใครมีมากกว่า 11,000 โอ้โหพี่
มีใครมีมากกว่า 11,000
เท่าไหร่54,000อ้าวใครมากกว่า 54,000พี่อย่าเพิ่งไปไหนใครมากกว่า54,000คุณพี่เขาวิ่งไปถ่ายรูปไป
54,000
ใครมากกว่า54,000รูปในโทรศัพท์ตากล้องอย่ายอมแพ้ตากล้องต้องมีใครมากกว่า54,000เมื่อวานนี้75,000มั้งถ้าจำไม่ผิดเมื่อวาน75,000
ใช่ครับ มีใครมากกว่า 54,000 ไหมครับรูปในโทรศัพท์
มาแล้วใครมากกว่า54,000โทรศัพท์คุณต้องมี memory ที่แบบมากมายมหาศาลมากๆนะคะ นับหนึ่งเดี๋ยวพี่ให้นับหนึ่งและรีบรีบตากล้องกำลังหาอยู่ตากล้องกำลังหาอยู่ใครมีรูปในโทรศัพท์ในคลังภาพมากกว่า 54,000ค่ะตอนนี้สูงสุดคือ 54,000ใครมีมากกว่า มีไหมคะ นับหนึ่ง นับสอง
นับสอง
พิธีกรเองยังแพ้
และ 54,000นับสองนิด
แต่สอง
มีไหมฮะ
นี้ใครมีรูปมากกว่า
สองหน่อย
54,000ในโทรศัพท์
ไม่มีใช่ไหมครับอ่ะ 54,000นับสามรับไปเลยครับ โอเค
พี่มาคุณพี่เข้ามาข้างใน
ร้อนเลยอยู่ข้างในอ่ะยังร้อนเลย
มันเป็นเป่าลมไม่ใช่เหรอ
ไม่ต้องกินแล้วงั้นน่ะ
ถ่ายรูปวาดรูปไหมล่ะ
เอาให้เห็นเลย